เอาละก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะอยู่กับผมนะ Zylnazter นะครับแล้วเราอยู่ในเกม Dead Space นะครับ part นี้เป็น part ที่ 11 แล้วนะฮะหลังจาก part ก่อนนะครับเรา ไปจัดการกับอากาศเสียภายในยานนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะแต่รู้สึกว่ายิงไปหลายตัวมากเลยแล้วก็โดนน้องหนวดดึงนะครับ part นี้จะเป็นการ ลงไปสู่ข้างล่างครับไปไหนวะไอสัตว์ กระสุนนี่ก็ล่อยหล่อเหลือเกิน เป็นไปได้ไม่อยากใช้ plasma cutter เลยครับว่าไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วเฮีย นี่ ไม่เห็นทางออกก็กลับไปออกทางเข้าโอ้โหวิ่งไหมล่ะมึง เป็นควยอะไรครับคนเรา ชอบทะเยอทะยานนะฮะ อ่ะโอเคมา แป้งโอ้ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเพื่อน โอเค ปืนสามัญประจำบ้านก็ได้วะไอ้เฮียเอ้ย เกะกะส้นตีนเหลือเกิน แม่งเอ้ย ไม่เคยรักใครเท่าไข่นุ้ยทุย วิ่งวนครับเวลาอยู่บนลิฟต์นี่เราต้องแก้อาการว่างด้วยการวนจอไปมาอุ้ยเฮียเฮียอ้วนนี่โคตรเกลียดมันเลย ให้กลับไปห้องเดิมจริงด้วยโอเค ได้เวลาพักสายตาเธอนะคนดี ไอแซค
Isaac, where are you?
help me
Help me.
แล้วอะไรวะ ใครบอกให้เราช่วยครับ ถ้าเราบอกว่า negative ไม่ช่วยสัตว์มีอะไรปะควย อ๋อนี่กลับมา ปึ๊ บ
Flushing all air vents.
เรียบร้อยครับตอนนี้
Restoring nitrogen and oxygen levels.
อากาศในยานกลับมาเป็นปกติแล้ว นะฮะ
Food storage lockdown lifted.
เรียบร้อยเรียบร้อยเยี่ยมครับไอแซคทำงานได้ดีสุดยอดครับ ทำได้ดีทำได้ถูกต้องครับผมชอบมาก หมดตังค์ไอ้เฮียนี่แหละสัตว์เอ้ย ขายนี่ดีกว่าครับ Force Energy เอ๊ะไม่ใช่ อันนี้ขายได้เพราะว่าผมไม่ใช้ Force กัน บายจ้า Contact Energy นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ขายได้ก็ขายครับ มันช้าไม่ใช่เลยหรอก ไปซื้อนี่ดีกว่าพาร์มาเนาะ เป็นปืนสามัญประจำบ้านที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์และรุนแรงจริงนะครับแม่ ไปไหนวะ ห้องนี้เหรอ โอเคไป เย้ เปิดดิ ไอประตูมันใหญ่ยังวะ โอ้ shit มีอะไรให้เก็บด้วย Audio log
Hydroponics log, this is Dr. Cross.
Dr. Cross
It's hard for me to believe what I'm seeing here. This is crazy.
แม่งบ้าชัด
Absolutely crazy.
ๆ บ้ามาก ด้วย
I'm going to the mining deck. I hear that's where survivors are gathering. Jacob, I'll wait for you there.
เจคอบ ฉันจะรอเธอที่นั่น บอกว่าฉันเห็นอะไรที่นี่แม่งเป็นเรื่องบ้าชัดๆ อะไรคือบ้าครับ ไม่เข้าใจ อะไรเนี่ย activated
Antigen injected into the filtration system.
โอเค what โอ้ หนวดสลายหายไป เยี่ยมครับ พิษรุนแรงพอที่จะทำให้ประตูเปิดได้นะ
The poison wasn't strong enough.
หืม
It's still alive. Get in there and kill it before it contaminates the entire ship.
What กรรม มันบอกว่าเราต้องเข้าไปฆ่ามันแล้วให้ฆ่าอะไรวะ อู้ ไรศพ ลอย
Entering zero gravity.
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ อะไรวะ เอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรใหญ่จัง กูสู้นะ อะไรมึงคืออะไรไม่รู้แต่กูสู้ หลบ โอ้ shit อุ้ยแรงเฮี้ยเฮี้ยมึงจะแรงเกินไปแล้วนะครับฮะแรงมากเหรอ มึงแรงมากเหรอ มึงแรงมากเหรอฮะ โอเค มึงออกมา มึงออกมา เรียบร้อยไปหนึ่งหนวดครับไงไรสัตว์ มึงรู้จักกูน้อยไปเว้ย ชื่อของกูคือไอแซคนิวตันเว้ย ทุย มึงออกมา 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 ขาดไปเลย ขอนัดเดียว ขอนัดเดียวเท่านั้นน่ะ มา Contact B มีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละมึงเอ้ย กูเล็งเลย เอาออกมา ออกมา ออกมา โอ้ อยู่สักรูดิไอ้เหี้ย นี่คือบอสเหรอครับ ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นบอสนะเนี่ยแม่ มึงนี่มันกระจอกงอกง่อยสิ้นดีเนี่ย โอ้โห สำลอกออกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เต็มหน้า โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตาย อุ๊บ จับได้ไหม จับไม่ได้อะ โอ้ตาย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 แน่นอนอย่างนี้ไม่เอาตายยังไม่ตายชีวิตยังมีพรุ่งนี้กูไม่ใช้ปืนเหี้ยละ มามึงมาดิมึงมาดิมึงอ้าปาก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  ยิงอะไรไม่รู้แต่กูยิง เธออาจจะลืมเรื่องราวไปแล้วมีใหม่ไปแล้วแต่ฉันยังคงเพียงเดิมจะเคยร้องไห้ตอนนี้ที่ไหนแรบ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 เยอะจังวะ มา ออกมาเพื่อน ยิงแม่งยิงให้หมดยิงให้หมด เปลืองกระสุนนะเนี่ย โอ้ shit ออกมามึงออกมามึงออกมามึงออกมาปืนกูแรงกูไม่ โอ้ยโอ้โหกระโดดได้ไหมกระโดดหลบแบบดิจิตอลนะ หลบได้ก็สวยดีสัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกมาดิ ปุ๊บ โอ้ shit กูเอาอุกกาบาตมึงมาแล้วยิงกลับไป ตายแล้วเหรอ อะไรวะ นี่เหรอบอสเถอะ กระจอก กูเก็บหมดครับอะไรมาเอาให้หมด เอ้ยหัวไม่ใช่เอา
Isaac,
ไป
you did it. Hammond, do you read?
จะอาจ จะลืมหลับแล้วไม่ไป แล้วฉันยังฟังเพลงเดิมๆจะเคยร้องไห้ตอนนี้เธอไม่แต่ฉันยัง
Oxygen levels are returning to normal.
จะพร้อมจะเดินมันทางใหม่ๆจะพร้อมจะไปแต่ฉัน
Damn it. He's gone again.
ยัง
No sign of his rig anywhere.
Keep calm stay cool ทำได้แต่
It's up to us now.
ฉันยัง
I've got a plan to get off this ship.
กูต้องไปไหนครับ
I've located an SOS beacon on the mining deck. If you can get down there and activate it, we might be able to send a distress call.
อี น่าขยะแขยงสิ้นดี เนี่ย แต่ของเยอะดีนะ ฉันชอบมากฉันเก็บให้หมดครับ
I don't know how much longer that door will hold.
เก็บได้ไหมอันนี้เก็บไม่ได้ก็ยิงแม่งเลยดู เอาศพไปด้วยอ่ะให้อันนี้ให้อันนี้แถมฟูเข้าปากไปเลย เหมือนเล่นชูดบาสเนอะ มีอะไรให้เก็บอีกปะนี่ไง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไปไหนเอามานี่เอาไปไหนแล้วอ่ะนี่ไง Contact Energy ที่แท้ปืนนี้มันเอาไว้ยิงบอสนี่เองครับเพราะว่าบอสจะ ตัวใหญ่ฮะแล้วก็เป็นเป้านิ่งที่เราสามารถชาร์จได้นะ หวยดึงไม่ถึงแล้วไปไหนอะ เอ้าไม่บอกกูด้วยว่าไปไหน ขอบคุณครับ ไปไหนไรสัตว์ ไม่บอกสักคำ ใจคอจะไม่บอกกันจริงๆใช่ไหมฮะ บอกฉันทีได้โปรดเถอะนะ คนดี ฮิฮิไปนู่นก็ได้ ไม่เห็นทางออกก็กลับไปออกทางเข้าครับผม กูจะ chaotic ไปไหนเนี่ยไอสัตว์ อ๋อ นี่ไง ถูกต้อง ทำได้ดี ทำได้ถูกต้อง เราชอบมาก กลับสินะ ก็ไม่รู้สินะ บอสอะไรกระจอกอย่างงี้โธ่ กูเจอไอ้เฮียอ้วนกูยังกลัวกว่านี้เลย เฮียนี่อะไรกระจอกงอกง่อย โอ้จะอัพ โอเค go ไปไหนวะ จากทรงแล้วน่าจะกลับไปขึ้นรถไฟนะครับ รถไฟจะไปโคราชตกนักบ้านอยู่รถเอ้ยอะไรของกูรถไฟจะไปโคราชตกดังบ้านอยู่ราชบุรี ใช่ป่าวะ ลองไม่เป็นอ่ะ จะอัพ ประตูก็จะหนีบหัวกูจังเลยสัตว์ นี่ลงลิฟต์ บึ๊บ ไปจ้า บาย reload ให้หมด ได้ใช้สักทีนะครับ Contact Beam เนี่ย ปืนอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนเดิม มีอะไรบ้าง กระสุน Contact เหลืออีก 5 นัดนะครับ มี Gold Semiconductor 1 อันนะครับ เอาไว้ขายนะฮะ รวยครับผม โอ้จะโอ้ wow sup man hello oh yeah destroy นี่ไปไหนอะอ๋อก็ออกจากลิฟต์เดิม แล้วกูจะหมุนกล้องไปมาจนงงเองทำไมเนี่ย โอเคครับ นี่เป็นห้องน้ำหรรษานะครับ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ เยี่ยมครับ กลับไปได้สัตว์ บาย โชคดีนะพรันพรันแม่งมีกี่ chapter เนี่ย Environment Hazard completed จบไปกับ chapter ที่ 6 นะครับ นี่เป็น part ที่ 11นะ save ดิสัตว์ ถามโง่ๆ จริงมึงควรจะ save ให้กูเลยด้วยซ้ำไอ้เหี้ยผ่าน chapter พ่อมึงไม่ save ไอ้เกมโง่เอ้ย Into the Void นะครับ ตอนนี้เราต้องไปที่ Mining Deck นะครับ ที่เมื่อกี้ฟัง Audio Sound เขาบอกว่ามีคนไปรออยู่ตรงนั้นแปลว่าอาจจะมีผู้มีชีวิตเหลืออยู่ กูก็ซุยไปเรื่อยไอ้สัตว์ เยี่ยมครับเยี่ยม นี่ก็อ่านมา 10 นาทีแล้วนะ โอ้ มันจะเหมือน โอ้ shit ตกกระจาย
This may be our last chance of getting out of here alive, Isaac.
หมดเลย
There's an asteroid loaded up in the mining bay waiting to be smelted.
ไม่ค่อยได้ตกใจ พวกปีศาจครับตกใจมึงนี่แหละ อีดอก
If you attach the SOS beacon to it, you can launch it away from the ship to make a clean broadcast. The beacon's on the maintenance subdeck. You can launch the asteroid from the control room.
Welcome to mining deck เฮ้ย ของฟรี
Damn, the control room is locked.
แจม อะไร ล็อก
It looks like they keep an emergency access key on the processing subdeck.
ห้องแม่งล็อก
Couldn't be easy, could it? I don't know how much more of this I can take.
เออ ไปไหนก็ไปเหอะ โอเค Objective inactive added ไปไหนวะ Object อะไร add เยอะแยะไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่อันเนี่ย Object อะไรของมึงเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราจะเลื่อนไปอย่างอื่นทำไงครับ เราเลื่อนได้ไหม เลื่อนไม่ได้เหรอ โอ้โอด้วยความเสือกครับทำให้เราเห็น power node มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ คนเสือกก็ได้อะไรดีๆเสมอ กูจะกระทืบทำไมกด B ดิ เออ ทางนู้นครับ เราต้องเสือกให้ครบทุกทิศทางนะฮะ เป็นการเสือก 360 องศานั่นเองนะครับ ทีวี 360 องศามันสู้ไม่ได้ครับกับการเสือก 360 องศาเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เจอทรานซิสเตอร์ 1 กล่องนะครับ เราจะถือไปด้วยเพื่อความอุ่นใจนะครับ แป้ง เจอของใหม่ ทรานซิสเตอร์ก็หมดประโยชน์ นี่มี bench นะครับ ให้อัพปืนได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เขาให้เราไปไหน เราสำรวจห้องก่อนครับ นี่อะไรอะแสง โอ้ flamethrower เปิดให้หมด อันนี้อะไร Stasis Pack Contract Energy เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร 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 อะไรอีกแล้ว เพลงมาก่อนตลอดอะ เราเก็บให้หมดครับ อะไรที่เก็บได้ เพราะว่ามี store อยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราขายแม่งครับ เยี่ยม ชะลาลาลา ขายหมดเลยสัตว์ โกควยอะไร บาย Stasis ก็ขาย ขาย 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 Plus round โหพัดเราจะ300นัดต้องใช้บ้างละ ถ้าไม่ใช้ก็ขายไป Plasma Cutter ครับ ซื้อกระสุนเพิ่มเนี่ย plus เอ้ย กดผิดอัน ดึบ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 เยี่ยม ไปแต่ เราใช้นี่บ่อยสุดเลยนะ Plasma Cutter คนอื่นใช้ปืนอะไรผมไม่รู้นะแต่ผมถนัด Plasma Cutter ที่สุดแล้ว One hit kill Pulse rifle นี้ถ้าอัพ เป็น100นัด ก็จะยิงได้นานมากครับ แต่ว่าเราเน้น Plasma Cutter ก่อนดีกว่า แต่มันไม่ค่อยมีอะไรน่าอัพแล้วอะครับ คือ damage มันเต็มแล้วไงนึกออกปะมันก็จะเหลือแต่แบบพวก ง่อยๆทำให้ยิงเร็วขึ้นซึ่งมันไม่ได้จำเป็นว่ะ เอานี่ดีกว่าใช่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  หรือจะเอา Contact Beam Contact Beam ก็น่าสนใจนะครับ อัพที damage ขึ้นเป็น อัพได้สูงสุดเป็น125ต่อนัด เอ้ย150ต่อนัด มันก็จะยิง3ต่อ2หมายถึงจำนวนกระสุนนะ เอา pulse rifle ดีกว่างั้นนะ แคปเลย โอเค เราควรจะเหลือน็อตไว้1อันเสมอครับ ไม่ว่าเรื่องเหี้ยอะไร เพราะว่าการเหลือน็อตไว้1อันจะทำให้เราสามารถเปิดประตูได้นะฮะ Kinesis Module Upgrade your rank โอเค เพราะว่าเมื่อกี้มีช็อตที่ผมดึงไม่ถึงไง ดังนั้นมันก็จำเป็นพอสมควร เป็นการ mix and match ไปเรื่อยๆนะครับ จะ match ไหมไม่รู้ครับ ความคิดกูมัน match ก็โอเคครับ ไปครับผม ต้องเรียกลิฟต์ด้วยเหรอ โอ้โอโอ้ย อะไร อะไร อะไรอ่ะ อ้าว อ้าว ปืนลั่น ขอโทษนะ
The mining subdeck is offline for some reason, Isaac. I'll see if I can run a bypass.
หัวหลุด ก่อนเลย ให้กูไปไหนนะ ต้องลงครับ ตอนนี้เราอยู่ไหน ต้องลงไปอ่ะ processing สงสารก็แต่คนนี้ครับ เขามาดิ้นครับ แล้วก็เราสงสารเนี่ย เราไม่อยากให้เขาทรมาน เราก็เลยแบบ เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาทำไมให้ไอ้บ้านนา โอ้โห มากันเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย มากันจังเลย อะไรมึงหันษาบันเทิงอะไรกันเนี่ยฮะ ฮะ ยังอีก อย่าจ้วงตีนกูยิงหัว ยิงไม่โดนด้วยสัตว์ โอ้ ดูมีความสุขนะครับ กับการลงมาจากที่สูง แล้วก็กูเนี่ยอยู่ด้านล่างมองไม่เห็นควยเลย ต้องรอแบบให้แม่งกระทืบกูไปยกหนึ่งก่อน
This is Temple. I found Elizabeth, but there isn't a single space-worthy vessel in the whole goddamn bay.
Jacob, hurry up! We need to find a beacon.
เจคอบนี่คือใครครับ
There's gotta be one around here somewhere.
หมาป่าหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห วิ่งทำไมเนี่ย ชอบวิ่งเป็นไรฮะ เป็นไรทำไมต้องวิ่ง มึงนี่อีกตัว มึงด้วย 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 โอ้โห ปิวกันกระเจน กระเด็นกระดอน ไอหอยสัง ยังอีกมึงไม่มีหัวก็ยังจะพยายามนะฮะ เป็นควยอะไรกันไหมเนี่ยฮะ แล้วทำไมตัวนี้มันไม่ปล่อยลูกวะ งง ปกติมันตายมันต้องปล่อยลูกไหมหรอ ตัวปลอมสินะ อะไร อู้ ควยเฮีย เติมเลือดเลย ทางนี้มีอะไรครับ มันให้ไปทาง เอ้า ให้ไปทางนี้เหรอ หรือว่าไปได้สองทาง โอ้โห ศพ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องจัดการเคลียร์ศพนิดนึง โชคดีครับพี่ ปิ้ว โห มันเชื่อมกันเนาะ น่าจะเชื่อมกันครับ ประเด็นคือเราต้องระวังตัวค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า ศพนี่เต็มทางเลย ดังนั้นเราควรจะ เก็บศพให้เป็นที่เป็นทางนะครับ หล่นตุ๊บไปครับ โอเคครับ นี่คือหน่วยงานเก็บศพจากภาครัฐนะฮะ ก็ ขอให้มีความสุขครับ That's right ให้ไปทางนู้นอย่างด้วยงั้นเราต้องเช็คทางนี้ครับ ไม่ว่าจะยังไงนะฮะ เอ้า ไปได้หมด ไอสัตว์สรุปคือทางเชื่อมกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่เป็นไร เป็น ง่วงเหรอ ง่วงแน่เลย อ่ะ เปลี่ยนจัดท่านอนใหม่ โอเค นอนตรงนี้นะ ครับผม โอ้ย ยักหน้าด้วย เชื่องไอสัตว์ เป็นคนเชื่อฟังนะครับ น่ารักจริงๆ เฮ้ยพี่ วู้ฮู้ Save Station ก็ ข้างล่างจะมีอะไร ไว้ดูกัน part หน้าแล้วกันนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะ รีบตัดจบ part นี่ไม่ใช่อะไรเว้ย จะไปเล่นเกมอื่นต่อ วันหนึ่งว่างๆเนี่ยผมเล่นที 3-4 เกมเลยนะ แต่อัดไหมนี้แล้วแต่ โอเคครับ ก็สำหรับ Dead Space นะครับ part ที่ 11 นะครับ หลังจากฆ่าบอสตัวใหญ่ๆนั้นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Mining Deck นะครับ และข้างล่างนี่เป็นทางที่เราต้องไปต่อ เอ้ย จะกระทืบทำควยเลยล่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจออะไร ดังนั้นผม save ไว้ก่อน และเรามา ติดตามกันต่อ part หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอสวัสดีลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
Holy shit!